ไอเราเป็นคนจนนะเนาะก็ต้องมารับจ้างเขาไงฉายหนังงานมหรสพ คุณพระประสิทธิ์เขาเป็นเจ้าภาพใหญ่ เราก็ฉายหนังวันนี้มีหนังมาให้ดูสามเรื่องสามเรื่องสามรสเต็มๆเลย สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพระประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนาย โอ้โหเจ้าภาพมาแล้ว
โอ้โห นี่พวกคุณทูลกระหม่อม
ครับ ครับผม
อันนี้อะไรนะจ๊ะ
อันนี้ฉายหนังไงครับ
ใช่นะ
ที่ห้าเอาไว้อะ
โอ้โหลืมเลยคุณพี่ เราเป็นเจ้าภาพใหญ่ มากันแล้วเหรอจ๊ะ
นี่มากันหมดแล้วเนี่ยฉายหนังกันโอ้โหสวัสดีครับทุกคนทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเชิญคุณพระประสิทธิ์กับคุณนายเชิญนั่งดูเลย
อาจารย์จ้าจ้า
ดูหนังเลยนะ
โอ้โหใหญ่โตมโหฬารเลยอีหนู
โอ้ยคุณแม่งานใหญ่มากเลยค่ะ
นั่ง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 
เดี๋ยวถ้าเกิดหนังดีก็ฝากด้วยนะจ๊ะคุณนายนะคุณพระประสิทธิ์นะ
จ้า
ฉันจะได้เอาไปฉายหลายๆที่ฉันจะได้มีงานทำ
นี่เอีย คณะอะไรอะลูก
หนังไม่ใช่ลิเก
เอาเหรอคุณพี่ ไป
คุณคุณโอ้คณะอะไรกระสองเทพบุตรเนี่ยคนลิเกแต่นี่มันหนัง
เออนั่นแหละชื่ออะไรลูก
หนังชื่อเอ่อ
อีหนูอย่าบอกเราไม่ได้ตังค์อะ
หนัง หนังเออ
เออทักมาเถอะลูก
เฮ้ย เฮ้ยไอไอพอ ไอพอ
เมื่อรำกองยาวกันเหรอ
เด็กๆมาดูหนัง
นี่
ไอ้เหี้ยกูกูก็เพิ่งเคยเห็นคนมาดูหนังแต่งชุดเหมือนกันทุกคนเลย
คุณนายเขาถามว่าหนังเราชื่ออะไรอ่ะ
เอออีหนู
อะ
ไอ้พ่อนุ่ม
ครับ
นั่งหนูชื่ออะไรอะลูก
เจ้าของหนังเอาหมายถึงว่าอะไรหนังถ่ายเรื่องอะไร
ป้ายป้ายอะ
หนังชื่ออะไรชื่อหนังเนี่ยมันก็ต้องมีภาพยนตร์
เอออินเตอร์อินเตอร์อะไรเนี่ย
ภาพยนตร์อัจฉริยะ ภาพยนตร์สมพงษ์
อันนี้เขาเป็นภาพยนตร์เขามีชื่อเขาอยู่ครับคุณป้า
ชื่ออะไรลูก
ภาพยนตร์เสียงดีอัปรีอินเตอร์
เฮ้ย คุณพี่
ไม่ดีขึ้นเลยไม่ได้ดีขึ้นเลย
ก็เขาหากูมาดูกูจะรู้ชื่อไงอ่ะ
นี่
ไม่เป็นไรลูก
มึงอันนี้มึงเป็นตัวแทนผู้ว่าใช่ไหมเนี่ย
เออ
มึงมานั่งดูนะ
กูมานั่งดู
หนังดีบอกดีหนังไม่ดีบอกไม่ดี
เออ เอาแล้วคู่นี้ใครอ่ะ
พวกนี้เอานี่เจ้าภาพใหญ่อะคุณพระประสิทธิ์เนี่ยมึงสวัสดีก่อน
เจ้าภาพ
อ้าวโห
เจ้าภาพลูก
เคยเห็นแต่ในเฟซบุ๊ก
อะไรอ่ะ
ไม่เคยเจอตัวจริงคุณประสิทธิ์วงนินมาดิ
เฮ้ย
ช่วงนี้ลิเกมีงานไหมล่ะ
ที่ผายเขานอนดูไลฟ์สดอยู่เนี่ย
คุณพระประสิทธิ์ ประสิทธิ์วงนินนอนเย็บชุดอยู่บ้าน
เอาคนละคนเหรอ
คนละคนกัน
อ๋อ
นี่คุณนายนี่
ก็แล้วนึกว่าประสิทธิ์คนเดียวกันจะถามว่าเมื่อก่อนก็เล่นเป็นพระเอกทำไมหลังๆไปเป็นตัวนางได้ยังไง ชอบ
ใจเป็นแบบนั้น
ไอ้ที่นี่ก็ไม่รู้เรื่องเขา
เฮ้ยถามคุณนายอ่ะ
คุณ
คุณนายชื่ออะไรถามดิคุณนายชื่ออะไร
คุณนายคุณนายชื่ออะไรครับ
เมื่อกี้ถามหนังกูชื่ออะไรกูว่าตอบไม่ได้ถามที่คุณนายเขาชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้คุณพระประสิทธิ์อันนี้คุณนายชื่ออะไรครับ
อ่ะคุณนายเหรอลูก
ชื่ออะไรครับ
อ่ะนี่วันนี้หนูชื่ออะไรวะ
คุณแม่
อะ ดวงดาวไงที่หายเนี่ยมันก็บอกดวงดาวลูกสาวพ่อแก่
ชื่ออะไร
อีน้องอยากเรียกคุณนายว่า เรียกเลยลูก
พี่สมัย
เรียกอยากเรียกอะไรเรียกเลยลูก
อยากเรียกอะไรเรียกเลย
เรียกเลย
หน้าตาผมเนี่ย
เออ
น้าจะชื่ออะไร
เออเออโอเค
เออ
คุณนายดอกโอเค
เฮ้ย มึงไม่มีสร้อยเลยนะ
ไม่มีตังค์ซื้อสิ
ดอกอะไรดอก
ดอกจิกคุณนายดอกจิก
อ่ะ
ไปมึงไปใช่มึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งตั้ง
คุณนายว่าชื่อคุณนายสมพิษ
สวัสดีจ้า
นี่เป็นอะไรกันอ่ะ
แฟนกัน
จริงเหรอ
จริง
ได้แล้วสิมีลูกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่น้องสาว
น้องสาวเหรออ๋อยังไม่ได้มีอะไรกันเลย
ยังไม่ได้กัน
คบกันมานานเนี่ย
นานแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่ายี่สิบเจ็ดจ้ะ
ยี่สิบเจ็ดรีบทำไอ้เหี้ยเดี๋ยวตันนะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรพูดอะไรเนี่ย
อะไรตัน
ตันเอาน้ำยอดสิที่ไหน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ข้าวหลาม
เดี๋ยวดูเลยนะ เห็นไหม เกี่ยวอะไรกับข้าวหลามเนี่ยหนังสามเรื่อง
เฮ้ยกูดูเลย
มึงดูให้ดีเรื่องแรก
อ่ะ
เรื่องแรกที่มันเป็นเรื่องเบาๆหน่อยดูแบบเพลินๆคลายอารมณ์
อ่าได้
เรื่องแรกชื่อเรื่องแก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็ก
เอาวะมา
มึงเห็นนะเครื่องรางแก้วขนเหล็กอ่ะ
เฮ้ยแต่มันจะเป็นหนังแบบกึ่งกึ่งบูนะกูเคยดู
กึ่งบูฟันแทงไม่เข้าอันนี้คือแก้วขนเหล็ก
เอา
เรื่องที่สองนี่มันจะซึ้งๆหน่อย
เรื่องอะไร
ช้างเพื่อนแก้ว
เฮ้ย หนังอินเดีย
ความรักที่ต่างเขาเรียกต่างพันธุ์
เป็นหนังอินเดีย
เป็นหนังอินเดียช้างเพื่อนแก้ว
จัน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 นี่คือจันจันนี่นา
จันจันกันไป จันกันแค่ที่ที่ที่เกินนะ
นาฮี
พ่อมึง ด่ากูไหมเนี่ย
ภาษาอินเดียมึงไม่เข้าใจอ่ะ
มึงด่ากูหน้าหี
กูไม่ได้ด่ามึง
มึงด่ากูอ่ะ
หน้าหีฮอฮุกสระอี
หน้าหี
ภาษาอินเดียหน้าหีแปลว่าน่ารัก
แปลว่าน่ารัก
เออมึงอยากน่ารักมั้ยล่ะ
เอออยากน่ารักดิ
หันหน้าให้คนดูอ่ะดูแม่ดูไอ้หน้าหีนะครับ มึงจะได้เป็นคนน่ารัก
อ๋อนะแล้วมึงหน้าหีไหม
ไม่เอาผมชอบขี้เหร่
เรื่องเรื่องที่สาม
ชอบ
เรื่องที่สามนี่จะเศร้าหน่อยนะ
เฮ้ย
มึงอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะมึงไม่ค่อยชอบดูหนังโศก
กูไม่เอามันโสกกระเปียวมากเลย
โศกก็เปรียว เดี๋ยวรอให้คุณนายคุณนายเขาชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว
คุณนาย
มีสมัย
พิสมัยวิไลศักดิ์
หนังเรื่องที่สามเนี่ยถึงมึงไม่อยากดูแต่ว่ากูอยากให้คุณพระประสิทธิ์กับคุณคุณคุณนายพิสมัยก็ดู
ทำไมวะ
คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันโศกเศร้าเขาน้ำตา
โอ้โห
ถ้าเกิดใครดูแล้วเนี่ยกูว่านะ น้ำตาต้องกลั่นออกมานี่โอ่งมังกรโอ่งเดียวยังไม่พอเลย
แสดงว่ามันเศร้ามากเลย
แก้วลืมหลัง
ว่า
อีแก้วลืมหลัง
กูขอดูตั้งแต่เรื่องแรกก่อนเลยกูนั่งยาวๆเลยคืนนี้ยันตีห้าถ้าสามเรื่องเนี่ยฉายเกือบแจ้งเลยเนี่ย
ฉายสามเรื่องนี้เสร็จปุ๊บหนังดีบอกว่าดี
เออ
หนังไม่ดีบอกไม่ดีฉายผู้ว่าเลย
เออ ให้ผู้ว่าดู
เอาละหนังเรื่องแรกครับพ่อพี่น้องเราจะขอให้พ่อพี่น้องตั้งใจรับชมแล้วก็รับดูหนังเรื่องแรกเรื่อง แก้วคนเหล็ก
แก้วคนเหล็กเว้ย
แก้วขนเหล็ก ชื่อแบบดุดันมากเลยนะจ๊ะ แก้วขนเหล็ก
ไม่มีนาทำ
เกินเกินก่อนเกินก่อน
จึงต้องระกำลำบาก
ไม่ไม่ธรรมดาเลย
ทำงานกันเหนื่อยยากยัง น้อยก็มีข้าวกิน
สนุกแน่ดูให้ดีเถอะ
เหรอ
เออ
ปูปลาก็พอได้หาเป็นอาจิน
ใช่คนยกเข้าป่าป่ะ
เหมือนคนจรมอนหิน ชีวิตต้องดิน เป็นกรรมกร สวัสดีครับคุณน้า
เฮ้ยหนังมึงไหว้กูด้วย ไอ้เหี้ยดีว่ะ
หนังกูอัธยาศัยดี
ไอ้เหี้ยกูเคยดูหนังเขาเล่นเขาไม่สนใจคนดูเลยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยหนังเรื่องนี้หันมาสวัสดีมึง
กูถ่ายกูถ่ายไว้เผื่อ
อ๋อเหรอ
กูถ่ายเผื่อไว้เลย
อ๋อ
ชีวิตของผมไอ้แก้ว มีอาชีพเป็นกรรมกร
วันหนึ่งได้หลายบาท
สามร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
มึงจะคุยกับหนังกูทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้าลงว่าไหว้กูแล้วกูชวนคุยได้แล้วล่ะ
ชวนคุยปล่อยให้หนังเขาเล่นไปหนังก็ฉายอยู่
อ๋อ
ชีวิตรันทด ทำงานแลกข้าววันไหนไม่มีแรงทำ ก็ไม่มีเงินไปซื้อข้าวเลี้ยงครอบครัว
น่าสงสารเนาะไม่ทำส้มแผ่นขายล่ะ
ไม่มีมะม่วงวายแล้ว
สงสารชี
ฝนตกตลอดเลยไม่มีแดด
ไปชวนหนังคุยทำไมไอ้จิ๊บ
ชีวิตของไอ้แก้ว รันทดพ่อจ๋าแม่จ๋า ไม่มีตังค์แม้แต่จะให้แม่ในวันแม่
โอ้โห
มี พ่อแก่อยู่คนเป็นเจ๊ ตอแหล
เขาเป็นคนตอแยะ
ไอ้แก้วอะไรของมึงเนี่ยฮะ
โอ้ย
ไอ้แก้ว
นี่มึงไปเชิญหัวหน้าคณะลิเกมาเล่นเลยเหรอ เป็นเรื่องใหญ่แล้วจิ๊บหาย
ไอ้ห่านี่หนังกู
หนังมึงต้องลงทุนไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านจะเอาเข้ามาได้อะ
อืม นี่ใครเนี่ย ใคร
ไอ้ไอ้นี่
แต่ละแหน่
โอ๊ยไอ้นี่กูถ่ายทิ้งไว้นะไอ้นี่กูถ่ายทิ้งไว้นะให้หันมาด่าสารแหน่นี่กูถ่ายทิ้งเอาไว้
เฮ้ยนี่กูพูดตรงตรงเลยเหรอ
กูตรงแดนหรอกเลย
ไอ้แก้ว
ครับเจ๊
มึงมานั่งทำอะไรฮะทำไมมึงไม่ทำงานทำการฮะมึงอู้งานทำไมเนี่ยฮะนี่มันเวลาอะไรเวลาทำงานทำไมไม่ทำงาน ฮะไป
ครับ
ไปขนเหล็กไอ้แก้ว
ครับเจ๊
ดูเดี๋ยวบูแล้วเดี๋ยวบูแล้วเดี๋ยวบูแล้ว
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เดี๋ยวมีบู
กูถ้ากูจำได้พอไอ้แก้วมันทนไม่ไหวมันเหมือนจะเอาเหล็กตีทุกอย่างเลยนะ
เออใช่ใช่
ไปเร็วๆไอ้แก้วมึงทำงานอย่าอู้งานเร็วๆ
เอาแล้ว อีเจ๊มึงตายแน่
เดี๋ยวมึงต้องไปต่อเร็วๆเข้าใจไหม
ตาย กูจำได้กูดูตอนนี้เดี๋ยวไอ้แก้วโมโหเอาเหล็กแทงเจ๊ตาย
จบแล้วครับแก้วขนเหล็ก
เฮ้ย
เรามาดูหนังเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว ดูเหี้ยอะไรแบกเหล็กเข้ามาแค่นั้นนะนะ
เอาไอ้ที่หายกูบ้าอะไรอ่ะเมื่อกี้มึงดูไหมเนี่ยเพื่อน
มึงบ้าเปล่า มึงต้องไม่ได้เผื่อกูมึงเผื่อคนข้างล่างเขาดูด้วยเนี่ย
เนี่ยคุณพระประสิทธิ์เขาก็เข้าใจทุกคนเข้าใจหมดแล้ว
ใครเข้าใจอ่ะ
เอาเมื่อกี้นี้
คุณนายดอกยังทำหน้างงอยู่เลย
เมื่อกี้นี้มึงได้ดูไหมเนี่ย
กูดู
มันคุยกับมึงอยู่เนี่ยมึงก็รู้ว่ามันชื่ออะไร
ชื่อไอ้แก้ว
อีกคนเนี้ยเขาเดินมาเขาสั่งมันไปไหน
คนเล็ก
รวมกันเป็น
แก้วคนเล็ก
อ่าชอบปะจี้ยิ้มเลยยิ้มยิ้มหวานเลยชอบเลยหนังเรื่องนี้
ชอบยี่อะไรที่ว่าพูดไปเรื่อย
เออสนุกกันดีสนุกกันดี
ฉายต่อเลย
ดูเรื่องต่อไปเลย
ไม่กลัวเรื่องเมื่อกี้ต่อเลย
จบแล้ว
หนังอะไรวะมันสั้นจังวะ
แก้วขนเหล็กไงเมื่อกี้มันก็บอกอยู่มันชื่ออีแก้ว
มันยังดูไม่รู้เรื่องเลย
ดูเรื่องต่อไปดีกว่าเรื่องต่อไปอันนี้ดูง่ายๆหน่อยเป็นความรักระหว่างเพื่อน ต่างสายพันธุ์
เออ
ช้างเพื่อนแก้ว
เออเอามาดูก็ดู
เจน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 กิ เมเมเดซากิโอเมเดซากิโอเมเดซากิ
จัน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 อังคารพุธอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ จัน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 อังคารพุธ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไอ้แก้ว สบายดีวะเพื่อนเป็นไงบ้าง เอาอีแจ๊ค
อะไร
เฮ้ย
อีเหี้ยแค่ใส่วิกคิดว่ากูจำไม่ได้
อะไร
มึงมานั่งมึงมานั่งดูเลยมึงมันยุ่งอะไรกันหนังกูเนี่ย
ไอ้แก้ว
ไม่ใช่แก้ว
มันแค่เอาผ้าโพกหัวออก
ดารากูเล่นหลายเรื่อง
โอ้โห
ดารากูเล่นหลายเรื่อง
นี่เรื่องสอง
มีเรื่องสอง
เสื้อยังไม่เปลี่ยนเลยนะ เอาเล่นไป
เป็นยังไงบ้างช้าง
เป็นไงบ้างแก้ว
ช้างสบายดีเปล่า
สบายดีแก้ว
ไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงมากเลยนะเพื่อนนะ
เราสองคน เป็นเพื่อนกัน
ใช่เอายังไงดีวันนี้เราสองคนน่ะ
ไปตีกะหรี่
ไปไป
เดี๋ยวหายนี่นะมันจะต้องพาเพื่อนมันเนี่ยไปเอาช้างเอาช้างไปขี่
จบไปแล้วครับกับช้างเพื่อนแก้ว จบแล้ว
มึงบ้าแล้วมึงบ้าแล้ว
นี่กูบ้าอะไรเนี่ยไอ้ผอ
มันไม่ใช
มัน่ไม่ใช่ยังไงอะ กูถามมึงหน่อยไม่ใช่ยังไง
มันไม่ใช่อ่ะมึงจะใช่ไงบอกกูดิ
เมื่อกี้สองคนเนี่ยมันเดินมาอีตัวผอมชื่ออะไร
ชื่อแก้วไง
อีตัวใหญ่ๆชื่ออะไร
ชื่อช้าง
มันเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกัน
รวมกันเป็น
แก้วเพื่อนช้าง ไอ้
ช้างเพื่อนแก้วไอ้ชิบหาย
ประกาศเรื่องผิดไอ้ถ่ายไม่เลย
ช้างเพื่อนแก้วมึงมึงพูดผิดนะเนี่ย
ก็มึงไม่เอาช้างมาก่อนล่ะ
มึงนั่งเลยมึงนั่งเลยทำไมมึงมีปัญหาจังเลยเนี่ย
ไม่ใช่หนังมันสั้นไป
มันสร้างอะไรไอ้เรื่องแรกมึงก็มีปัญหาแล้วแก้วขนเหล็กก็มีปัญหาช้างเพื่อนแก้วมีปัญหาเอาอย่างนี้กูว่าสองเรื่องไม่ถูกใจมึงใช่ไหมกูรับรองเลยว่าเรื่องที่สามเนี่ยถูกใจมึงแน่นอน
เอาไง เรื่องสองกูยัง
ถ้าไม่ถูกใจนี่มึงเอาตีนนี่เหยียบหน้าคุณพระประสิทธิ์ได้เลย
เหยียบรอเลยได้ไหม เผื่อมันไม่ดีอ่ะ
ดีแน่นอนหนังโศกเศร้าเขาน้ำตา
เออเอาหนังส่งมาดูป่ะ
ถ้าเกิดมึงดูนี่นะกูคิดว่ามึงต้องกลับบ้านไปนอนฝันแบบฝันร้ายอะมึงนึกออกไหม
คือแบบดูจนอินอย่างนี้เหรอ
มึงอินไงมากไง
อ่ามามามา
นักแสดงเล่นดีด้วยนักแสดงคนนี้
เอากูขอดูดิ
เรื่องต่อไปเรื่องสุดท้าย พบกันเลยครับกับ แก้ว ลืมลัง
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าเอาฮี มาทรมาน
น้ำ ค้าง
มึงตามกูมาทำไม
ที่เดินตาบวมปูดนุ่งผ้าตูดปะกลับมาแล้วหรือจ๊ะค้างจา
เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยถอดหัวใครมาใส่กูเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ อะไรของพี่เนี่ย
ไม่ใช่
บ้า
อย่ายุ่งกับหนังกูนี่หนังกูไอ้ครับ
สวัสดีจ้ะพี่
สวัสดีจ้ะ เดี๋ยว
จ๋า
หนูชื่อ หนูชื่ออะไร
แก้ว
แก้ว
จ้ะ
หนังเรื่องอะไรนะ
แก้วลืมลัง
หนูชื่อแก้ว
แก้วจ้ะ
แม่ อีเหี้ยมีลังมาด้วย
ทำไมจ๊ะพี่
เรื่องแรกเลยนะ
แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็กแบกเหล็กไป ช้างเพื่อนแก้วเราเป็นเพื่อนกันนะไป แก้วลืมลัง กูเริ่มเข้าใจหนังมึงแล้ว มึงฉายเลย
ไปต่อ
กูนั่งดู
ไปต่อ
เอาละ
ฉันเองชื่อแก้วค่ะ ทุกวันเนี้ย อาภัพค่ะ ขาดซึ่งพ่อไร้ด้วยแม่จ้ะพี่
เอาเหรอ
อยู่คนเดียว
พ่อแม่ตายหมด
พ่อแม่ตายหมด
เขาหนีตายนี่ก็รูปร่างมึงเหี้ยอย่างเงี้ย
ด่าหนังกูทำไมเนี่ย
เขาเขาชวนคุย
เขาพูดคนเดียวเขาพูดในฟิล์ม
พูดคนเดียวพรรณนา
โอ้
มึงไปตอบเขาทำไมล่ะ
ชีวิตแก้วเข้าลง
อยากเยี่ยชวนคุย
อย่าไปคุยเขาลูกอย่าไปคุยเขาเออเราเราเล่นเราเราเล่นหน้ากล้องอย่าไปคุยเขา
อย่าคุยไง ชีวิตของฉัน
เป็นไง
เคยมีผัวค่ะ
เอ้า
มีผัวผัวทิ้ง
เอ้า
พอได้กันใหม่ๆนะโอ้ยเดินไป เตะหมาค่ะ
เอาไปเตะหมาทำไมอ่ะ
พอไปวันต่อมา
เออ
เตะฉันค่ะ
เอาเตะหนูเรื่องอะไรอ่ะ
บอกเดินยังไงอีเหี้ยให้หมาเห่า
อ้าว
ชีวิตของฉันอะและตอนเนี้ยมันไล่ฉันออกจากบ้าน
เขาจะไปอยู่ไหน
มันไม่ให้ฉันอยู่ที่บ้าน
เออ
แต่ฉันไลน์ไปก็ไม่ตอบเฟซไปก็ไม่ถามไม่ตอบไม่บอกไม่กล่าววันนี้ตั้งใจแล้วจะไปหามันที่บ้านค่ะจะไปดูซิว่ามันอยู่กับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าไป
เฮ้ยเดี๋ยว มึงจะไปไหน
จะไปตามหาผัวค่ะ
ไปตามหาผัว
ใช่
อีหนูไปเลยถ้าหากมันไม่ดีไม่ต้องดีกับมัน
ค่ะ กับคุณ ใช่ผู้ชาย
แต่ก่อนมึงจะไป
ทำไมคะ
มึงเอาลังไปด้วย
ไหนแล้วหนังกูจะจบไหมเนี่ย
เอาละไอ้เหี้ยคืนนี้สนุกสนานยาวๆกูว่า
มึงจะไปยุ่งกับหนังกูทำไมล่ะ มันจะไปไหนก็ปล่อยมันสิ
จะปล่อยมันทำไมล่ะกูอยากดูอยู่
ชีวิตของแก้ว
เป็นยังไง
ตายแล้ว
เสียใจเสียใจมันเสียใจ
ผู้ชายนะคะ
เฮ้ยร้องให้น้ำตาออกจริงด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เออน้ำตาออกจริงด้วยอ่ะ
น้ำลายปะ
น้ำตาน้ำตาเฮ้ยน้ำตาออกจริงด้วยอ่ะ
เปรียบเราเหมือนผู้หญิงริมทาง
โอ้โห
เหมือนดอกไม้ริมทาง
น้ำตาออกจริงเลยเขาขาดทุนจากงานลิเกที่แล้วป่ะ
ไม่ขาด
เอาเหรอ
ไม่ขาดไม่ขาดทุกคนไปช่วยหมดไม่มีขาด
อ๋อโอเค โอ้ย
พอเจอแก้ว
หายากนะคนหลอกลิเกไปเล่นฟรีๆได้
มึงไปบทอะไรหนังกูเนี่ย
อะไร อ่ะมึงก็ไม่ไปให้กูอ่ะ
อะไรนะ
มึงไม่ไปให้กูอ่ะ
พี่ทำงานเลิกดึก วันนั้นพี่ไปงานพี่เลยเลิกดึก
ชีวิตของแก้วดูสิคะ เหมือนผู้หญิงริมทางพอได้เราแล้ว ผู้ชายพอมันได้เรา มันก็เขี่ยเราทิ้ง
ไม่ต้องคิดมาก วันนี้มันทิ้งมึง เราต้องมีศักดิ์ศรีความลูกผู้หญิง สักวันหนึ่งถ้ามันขาดความรักมันนึกถึงเองได้
ค่ะ
จะกลับมาหามึงเอง
แล้วมันก็กลับมา
มันก็กลับมา
มึงจะไปยุ่งอะไรกับหนังกูเนี่ยฮะ
เฮ้ยมึงเชื่อกูดิสนุก
แต่คิดนะคะ
คิดยังไง
คิดไว้แล้วค่ะ
คิดจะ
เรามันเป็นผู้หญิง
คิดจะรับงานเพิ่มอีกแล้ว ไม่เข็ดไม่หลาบ
ปีหน้ามีแล้วหนึ่งคืน
มีหรือวะ
มีแล้ว
อืมบอกวันที่มาเลยได้ไหมจะได้รับงานอื่นรอ
เฮ้ยมึงทำไมหนังกูขำอ่ะทำหนังกูขำอ่ะ
ขำขำขำ
จะเป็นไบโพล่า
โอ้
ชีวิตของแก้ววันนี้นะคะ
เออ
ตั้งใจแล้ว
แต่แก้วนาฬิกาสวยมากเลยนะ
นาฬิกา
ใครให้มา
อ๋อ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นฟรีเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ฟรีดอม
ไม่คนให้ฟรีๆเลยอ่ะ
ใครให้เข้ามา
ให้สามสี่เดือนเลยอ่ะขอบคุณสักคำก็ไม่มีเด็กเหี้ย
แหมไอ้เหี้ยโพสลงเฟซแล้ว
โพสต์ขอบคุณไปแล้ว
วันนี้นะคะ
จ้ะ
แก้วตั้งใจแล้วค่ะ
ตั้งใจว่าไง
จะไปหามัน
ไปเนี่ย
จะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องเลย
ไปเลยเชื่อพี่
ผู้ชายนะคะถ้ามันเตะเราเราเตะตอบถ้ามันต่อยเราเราต่อยตอบหนูจะไม่ยอมมันอีกแล้วค่ะ
เออ ถูก เออ เออ ไปนะ
เฮ้ยเกี้ยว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 
มึงจะไปไหนก็ได้แต่มึงต้องเอาลังไปด้วย กูจะนั่งรอมึงอยู่ตรงนี้ มันเตะมึงกูจะช่ว มันเตะ
พี่
จ๋า
แล้วเปียวจะไปไหนล่ะ
ขณะที่กำลัง
เฮ้ยหยุดอย่าขยับ
โจรออกมาปล้น
นี่คือการปล้น
ทุกคนในวัดแตกตื่น
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ถ้าหากว่าโกกลัวตายแล้วก็เสียดายชีวิตวางทรัพย์สินเงินทองของมีค่ากองไว้ตรงนี้แล้วก็รีบไสหัวหนีไปซะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้โหเรื่องนี้ยาวกว่าที่กูคิด
อะไรครับ
แม่งมีขุนโจรมาปล้นทรัพย์ด้วยสุดยอดหนังพวกนี้
เรื่องนี้ไม่มีโจรปล้นครับ
อ้าวไม่มีโจรปล้นไหน
หนังอะไรของมึงไอ้พวกนี้มันโจรจริงๆครับ
พอรู้ว่าเป็นโจรจริงๆต่างต่างต่างหนีกันชุลมุน ดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป
เฮ้ยไอ้คนนี้มันเยอะดิ
ต้องเอาชีวิตรอดเมื่อโจรมาปล้นทุกคนก็ต้องหนีไปก่อน
เอาไหม
ดูซิว่าเรื่องราวไงต่อไปครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ วิ่งหนีกันชุลมุน ชีวิตจะเป็นยังไง
โอ้ย เฮียถ้าโจรไม่มานะกูไปไม่ได้เลย
อีแก้วอย่าลืมหลัง
โอ้ยเฮีย
อีแก้ว